นะครับท่านอาจจะไม่ชอบทนายโซเชียลเพราะอะไรเพราะแสงมันจ้ากว่า แสงมันจ้ากว่าสภาทนายไง คนไม่ค่อยวิ่งไปหาสภาทนายวิ่งไปหาทนายโซเชียลเพราะอะไร เพราะว่าเขามีผลงานที่เป็นรูปธรรมหรือเปล่า นะครับนะผมว่านะทนายโซเชียลมีประโยชน์ต่อสังคมนักร้องก็มีประโยชน์แต่ถ้าคนไหนไม่ดีก็ว่ากันไปเช่นทนายตั้มเนี่ยมีข่าวว่าไปเรียกเงินเรียกทองเขาอะไร70 กว่าล้านอะไรไปหลอกลวงก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปคดีเลยก็จะทำอะไรทนายตั้มก็ว่าไป นะครับนะครับนักร้องก็เหมือนกันที่มีประโยชน์ก็เยอะยกตัวอย่างอย่างสายไหมต้องรอดเนี่ย ถามว่าผลงานก็มี นะไอตอนนี้ก็โดนกล่าวหาว่าเอาพยานเท็จไปพบตำรวจคดี The iCON นะครับก็ว่ากันไปนะแต่อย่าลืมนะตอนนี้สายไหมต้องรอดเขาก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเอกสายไหมผมก็รู้จักนะ ก็อะไรทำก็ต้องรับกรรมกันไปก็ไปแจ้งความกันไปคดีมันยังไม่จบศาลยังไม่ตัดสินแต่ว่ามันก็อ่อนไหวต่อความรู้สึกเพราะว่าไอ้คนที่ อ้างว่าไปรู้ข้อมูล The iCON เอาเงินไปยัดเจ้าหน้าที่เขาดันกลับคำให้การว่าสายไหมเนี่ยไปให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ก็รับกรรมกันไปก็ไปพิสูจน์กันเอกสายไหมก็ต้องไปชี้แจงไปอะไรต่างแต่ถามว่าสิ่งที่เอกสายไหมทำมีประโยชน์ไหมมีแยกแยะอันนี้ความดีอันไหนความชั่ว เพราะฉะนั้นฝากท่านนายกสภาทนายความเวลาจะให้สัมภาษณ์ให้มีความเป็นกลางอย่ามุ่งเน้นว่าจะเล่นเฉพาะทนายดัง นะเดี๋ยวหลายคนก็จะมองว่าโอ้โห สภาทนายเนี่ยมันไม่ดีไม่เด่นไม่ดังสู้ทนายโซเชียลไม่ได้จะไปอิจฉาริษยาเขาหรือเปล่า นะจะไปเร่งรัดคิวรีบสอบสวนลงโทษมันญาติผมว่าไม่ใช่หน้าที่นะมันทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำไปตามขั้นตอน เนี่ยทนายเดชาทนายไพศาลทนายรณรงค์ทนายสิทธาเนี่ย นะแล้วปล่อยข้อมูลรั่วมาได้ไงสภาทนายความ นะ คณะกรรมการมันญาติปล่อยข้อมูลรั่วอะไรทนายชูชาติทนายความของผู้ต้องหาคดี The iCON เอามาโพสต์เลยครับเดี๋ยวสภาทนายความจะลงโทษมันยากทนายโดเด็กก็เดชาทนายไพศาลพอพานทนายรอรณรงค์ทนายสบทนาย สิทธาเบี้ยบังเกิดแสดงว่าคนพวกนี้รู้จักกับท่านนายกดี เป็นคนสนิทของท่านเป็นที่ปรึกษาท่านหรือเปล่าหรือเขาเหล่านี้รู้จักคณะกรรมการมันญาติอยากจะลงโทษใครก็ได้หรือเปล่าผมว่า นะสภาทนายความก็ต้องกลับไปคิดนะไม่ใช่ว่าเห็นเนี่ยไอเนี่ยทนายบอสพอทนาย The iCON เนี่ย มีการให้สัมภาษณ์นะเดี๋ยวจะไปดำเนินคดีกับ ผู้เสียหายที่ไปแจ้งความกล่าวหาว่าแจ้งความเท็จให้ถอนคำให้การให้กับให้การใหม่เนี่ยสภาทนายความไม่ไปเตือน นะครับนะหรือว่าสนิทสนมกับทนายบอสพอหรือทนายของผู้ต้องหาหรือเปล่าพวกเดียวกันหรือเปล่าคณะกรรมการมันยากยังไงแน่ นะหรือมัวจะมาเล่นงานทนายเดชา ซึ่งเป็นทนายความผู้เสียหายช่วยเหลือผู้เสียหายในคดี The iCON เนี่ยตอนนี้ก็มีเนี่ยผมลงจากเครื่องบินมาก็บอกว่าทนายบ๊อบพอไปให้สัมภาษณ์บอกมี ผู้เสียหายไปหลงเชื่อสำนักงานทนายความสำนักงานหนึ่งแล้วก็มีการปล่อยภาพ จดหมายจาก หนังสือจากสำนักงานทนายคลายทุกข์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยสำนักงานผมเนี่ยไปเสี่ยมไปอะไรต่างๆนะไปทำนองว่าเนี่ยไปเสี่ยมผู้เสียหายไปให้เขาให้การไปในทางเดียวกัน นะครับมีข้อความแบบเดียวกัน มีลักษณะแจ้งความเท็จอะไรต่างๆเนี่ยทนายบอสพอเขาพูดอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อผมแล้วเขาก็รู้เพราะมีหัวจดหมายทนายคลายทุกข์นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนายกสภาทนายความไม่เห็นทำหน้าที่อะไร หรือมัวจะเล่นแต่ทนายความดังนะแสงสภาทนายความสู้แสงพวกผมไม่ได้แค่นั้นหรือครับ นะครับการที่ผมเป็นทนายความดังได้เนี่ยเพราะอะไรครับ นะครับเพราะมันมีคุณงามความดีเนี่ยมานั่งจัดรายการเนี่ยไลฟ์สดทางแพลตฟอร์มเนี่ยถ้ามันไม่มีความคุณงามความดี นะมันไม่มีประโยชน์ไม่มีใครเขาฟังหรอกครับ นะครับถ้าผมเป็นโจรเป็นทนายสีเทาไปตบทรัพย์ไม่มีใครมานั่งฟังหรอกครับมันต้องได้ประโยชน์ พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์นะ สภาทนายความเนี่ยเปิด Facebook ดูเนี่ยมีคนดูกี่คนนะ ให้ความรู้ทางกฎหมายโดยสภาทนายความคนดูกี่คนนะการที่คนดูน้อยเนี่ย นะ ท่านอิจฉาริษยาพวกผมหรือเปล่าเพราะว่าคนดูเยอะคนติดตามเยอะของผมเนี่ย2 ล้านกว่าเกือบ3 ล้านแล้ว ทนายคนอื่นๆก็ว่าไปนะ เหมือนกับว่าท่านไม่อยากจะให้พวกผมเนี่ยดับไป ไม่ต้องมาจัดรายการไม่ต้องมาไลฟ์สดท่านจะทำสักคนเดียวใช่ไหมล่ะแถลงข่าวท่านก็ทำคนเดียวหรือเปล่าผมตั้งคำถามไปถึงท่านนายกสภาทนายความ นะครับแล้วการที่ผมมาจัดรายการเนี่ยผมก็มาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะจะพักใบอนุญาตจะถอนใบอนุญาตผมฟังแล้วผมก็งงเนี่ยผมก็ ตอนนี้อายุ61แล้ว นะครับแล้วก็เป็นทนายความมา39 ปีก็ไม่เคยตบทรัพย์ไม่เคยโกงใครนะก็จัดรายการก็เป็นเสรีภาพ ผมก็เป็นสื่อมวลชนทางโซเชียล นะรัฐธรรมนูญมาตราถ้าผมจำไม่ผิด35เขาเขียนไว้ชัดมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าว นะวันๆก็จะมีข่าวจากนายกสภาทนายความ นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเนี่ยจัดระเบียบพวกนี้ไม่ต้องมาไลฟ์สดไม่ต้องอะไรต่างๆแล้วจะทำคนเดียวหรือไงจะผูกขาดหรือไง ทุกวันนี้สภาทนายความสมมุติว่ามันเป็นที่พึ่งจริงๆนะคนก็คงวิ่งไปแล้วทุกวันเนี่ยไปสภาทนายความเนี่ยถ้าพึ่งได้นะช่วยเหลือได้จริงนะ นักข่าวเล่นข่าวนะป่านนี้เป็นไง ผมว่าคนไปหาสภาทนายความอยู่แล้วนะครับ เพราะอะไรเพราะทำคดีก็ฟรีอะไรก็ฟรีแต่ทำไมท่านนายกสภาทนายความท่านลองกลับไปทบทวนนะ ผมในฐานะสมาชิกสภาทนายความเนี่ยว่าทำไมคนไม่ไปพึ่งสภาทนายความ มาพึ่งทำไม ทนายดังๆเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันไม่มีแสงหรือเปล่า การมีแสงเนี่ยของทนายเดชาและก็ทนายดังๆหลายคนผมว่ามีประโยชน์นะ ถ้าเกิดสภาทนายความสมมุติว่ามีที่เป็นที่พึ่งได้นะก็ไปนะครับพี่น้องประชาชนเวลามีคดีอะไรก็ไปหาท่านนายกสภาทนายความไปดูซิ คดีมันจะรวดเร็วเหมือนกับที่มาหาทนายเดชาและทนายดังๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เวลาท่านให้สัมภาษณ์นะครับท่านนายกสภาทนายความด้วยความเคารพนะสภาทนายความเป็นสภาวิชาชีพไม่ใช่เป็นพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แล้วก็อย่ามาชี้เป้าอย่ามาอะไรเน้นจะเล่นเฉพาะพวกทนายโซเชียล มันจะดูเหมือนว่าท่านเนี่ยจงเกียรติจงชังหรือเปล่า ท่านอิจฉาริษยาพวกผมไม่ดังกว่าท่านแสงมากกว่าท่านหรือเปล่านะเวลาให้สัมภาษณ์อะไรอย่าไปใช้คำว่าทนายหิวแสงมันเป็นการไม่ให้เกียรติ ทนายหรือเปล่านี่ผมพูดตรงๆนะ จะพักใบอนุญาตจะถอนใบอนุญาตผมก็ตามสบายแต่อย่าลืมนะ การจะลงโทษจริยธรรมเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีอะไรนะไม่ใช่ว่าเฮ้ย ผมไม่ชอบพวกคุณแล้วนะเดชาเดี๋ยวผมก็จะพักใบอนุญาตท่านแล้วก็จะลบชื่อท่านนะมันไม่ง่ายนะอย่าลืมนะมันมีศาลทุจริตนะติดคุกนะ ครับไม่ใช่อยากจะเล่นผมก็อะไรต่างๆนะ คุณงามความดีของผมก็มีถ้าอย่างที่ผมเรียนน่ะยุคนี้มันยุค 5G อยู่กับโซเชียล นะฮะ นะครับถ้าสภาทนายถ้าสมมุติว่าดีจริงนะแน่จริงนะ เวลาท่านเดือดร้อนนะครับพี่น้องครับไปหาสภาทนายเลยครับ นะครับถ้าเป็นที่พึ่งได้คนคงไม่มาเป็นที่พึ่งของไม่มาหาทนายดังหรือเปล่าอันนี้ฝากไว้เพราะนั้นก็ท่านลองไปคิดนะ อย่างคดี The iCON เนี่ยท่านก็ไปรับเรื่องรับราวเข้าไปคดีอาญายังไม่จบสิ้นเลยท่านก็ไปรับเรื่องไป แล้วท่านบอกท่านจะไปฟ้องแพ่งแล้วท่านทำได้ไหมนะ ครับนะท่านทำได้หรือเปล่าท่านไปรับเรื่องรับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีนักข่าวเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เรียกว่าท่านหิวแสงไหมท่านนายกนะฝากไป นะครับจะพักใบญาติผมก็พักแต่ถ้าอะไรไม่ถูกต้องกลั่นแกล้งผม นะผมก็ไม่ยอมทุกคนก็มีมือมีเท้ามีความรู้แล้วก็ท่านก็มาจากการเลือกตั้ง นะเวลาท่านจะพูดอะไรอย่าไปเหยียดหยามพวกผมว่าทนายหิวแสงโอ้โหถามว่าสภาทนายหิวแสงมาทุกวันเนี่ย เห็นเรียกนักข่าวไปเนี่ย หิวแสงไหมครับถามหน่อย แล้วก็นายกสภาทนายความท่านไม่ได้เกี่ยวกับมัญญาตนะ ท่านเป็นฝ่ายบริหารของสภาทนายความคนที่เกี่ยวมัญญาตคือกรรมการมารยาทต้องเป็นกลางนะไม่ใช่มาแถลงข่าวเนี่ยพวกนี้ทำผิดกฎหมายไปแล้วผิดมัญญาตทนายความแล้วยังไม่มีการตั้งเรื่องยังไม่สอบสวนเลยชี้เป้าไปแล้วทนายดังๆทนายต่างๆนี่ทำผิดมัญญาตไปแล้วเตรียมจะโดนพักใบญาตแล้ว ทนายชูชาติเอามาเล่นเลยรู้ข้อมูลวงในมาทนายผู้ต้องหาคดีบอสมิวนะทนายพอพานทนายดอเด็กทนายรอเรือสองตัวสิทาจะโดนพักใบญาต ทนายผู้ต้องหารู้ได้ไงว่าเขาจะพักใบอนุญาตพวกผม นะแล้วยังไม่ได้สอบสวนพวกผมเลยแล้วก็แบบชี้นำไปแล้วผิดอยู่แล้วไอ้พวกนี้ไลฟ์สดก็ผิดกฎหมายอะไรต่างมันผมว่ามันไม่ใช่หรอกคุณชี้เป้าคุณไม่เป็นกลาง นะ ผมตรงไปตรงมานะจะมีใบอนุญาตทนายหรือไม่มีเนี่ย ผมว่าก็ไม่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะว่าผมเป็นทนายมา39 ปีแล้ว นะลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะแยะมากมายสอนสถาบันการเงินลูกน้องก็เยอะ นะถ้าเกิดวันหน้าโดนพักใบอนุญาตนะครับเพราะมาจัดรายการช่วยเหลือประชาชนให้ความรู้นะโดนสภาทนายยุคนี้ รังเกียจเดียดฉันใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมเป็นทนายหิวแสงบ้างทนายมันผมว่ามันไม่ใช่นะท่านนายกนะท่านลองไปคิดนะท่านมาจากการเลือกตั้งของสมาชิกสภาทนายความท่านจะเล่นงานใครก็ท่านก็ว่าท่านต้องเป็นกลางนะ ต้องเป็นกลาง นะครับไม่ใช่มุ่งเน้นทนายเรียกทนายโซเชียลเป็นทนายหิวแสง นะครับ นะวันหน้าโดนพักใบอนุญาตโดนลบชื่อ ก็ยังจัดรายการได้นะเพียงแต่ไปว่าความไม่ได้ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้สอนหนังสือก็ได้ ผมไม่เคยตบทรัพย์อะไรต่างเพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดถึงนายก สภาทนายความเห็นเดินสายออกทีวีทั่วเลย นะครับต้องเป็นกลางนะครับ